ถ้าคุณมีเส้นลายมือแบบนี้ หมายความว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีสติปัญญานะฮะเฉียบแหลม นะฉลาดนะแล้วก็รอบรู้ เป็นคนที่เข้าขั้นสมองเพชรเลยก็ว่าได้ สวัสดีครับทุกท่านวันนี้นะครับเราพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมอาจารย์ปืนนะฮะจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์การดูลายมือนะ สำหรับในคลิปนี้นะฮะผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของ คนที่มีลายมือสมองเพชรนั่นเองนะหรือว่า เป็นคนที่ชาญฉลาดเรียนเก่งปัญญาดีถ้าคุณเป็นทำงานเอกชนนะคุณก็จะเป็นพวกที่เป็นมันสมองของบริษัทเป็นนักวางแผนการตลาดนะฮะหรือเป็นนักวางแผนในองค์กรเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับบริษัทของคุณอย่างมากมายเลยนะฮะหรือถ้าคุณเป็นทหารเนี่ยคุณก็จะทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของ ฝ่ายเสนาธิการให้กับผู้บังคับบัญชา เป็นมันสมองให้กับผู้บังคับบัญชานะครับเป็นที่ปรึกษาหารือให้กับเจ้านายถ้าเป็นแม่ทัพสมัยก่อนเนี่ยคุณก็จะอยู่ในฝ่ายเสนาธิการเนี่ยเช่นกันนะครับสำหรับลายมือที่ผมกำลังบอกเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะฮะเราไปติดตามพร้อมกันเลยครับผมจากรูปดังที่ผมได้แสดงนี้นะฮะ ก็หมายถึงอ่ะผมจะโฟกัสไปที่บริเวณเส้นสมองนะ คนที่มีความเฉลียวฉลาดหลักแหลมปัญญาดีนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยเส้นสมอง จะยาวนะฮะสวยคมชัด นะบางคนเนี่ยเส้นสมองยาวถึงขอบมือเลยก็มี นะครับตรงนี้นะจะเป็นคนที่มันสมองดีฉลาดบางคนเถียงว่านะฮะว่าเส้นสมองเนี่ยไม่ได้บ่งบอกถึงความฉลาดนะฮะแต่ว่าเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ เก่งวิเคราะห์นานนะ พูดง่ายๆคือ สิ่งนี้มันประกอบกันนะฮะสำหรับคนที่มีเส้นสมองยาวเนี่ยมักจะเป็นคนที่รอบคอบนะเป็นคนที่วางแผนดีเก่งใช้ความคิดนะฮะแบบรอบคอบถี่ถ้วนนะส่วนคนที่เส้นมันสมองสั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเรื่องของเป็นคนที่มีสมาธิสั้นนั่นเองนะครับคิดเร็วทำเร็วนะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเส้นมันสมองยาวเนี่ยอันนี้เราจะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความรอบคอบเฉลียวฉลาดนะมันก็ประกอบกันนะครับบางคนนะครับที่ผมเคยพบเจอมานะครับก็ บริเวณเส้นสมองเนี่ยนะครับมีการแตกแยกออกเป็นสองเส้น แล้วตวัดขึ้น มาสู่บริเวณนิ้วมือแบบนี้นะฮะ อย่างนี้นะเรียกว่า คุณเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดเข้าขั้นเรียกว่าสมองเพชรเลยทีเดียวนะส่วนใหญ่ทำอะไรเนี่ยก็ดีอะนะฮะเรียนก็เรียนเก่งเข้าขั้นเกียรตินิยมเลยทีเดียวคำว่าเรียนเก่งเนี่ยบางทีอ่ะมันอาจจะไม่ได้ความหมายถึงความประสบความสำเร็จในชีวิตนะแต่ว่าเส้นมันสมองแบบเนี้ยคุณเนี่ยมีความอัจฉริยะคำว่าอัจฉริยะของผมนะฮะที่ผมจะอธิบายให้กับทุกท่านฟังเนี่ยคำว่าอัจฉริยะเนี่ยกับพรสวรรค์เนี่ยมันเหมือนเส้นบางๆนิดเดียวคุณอาจจะอัจฉริยะเก่งในด้านเรื่องของการแต่งเพลง ไม่ว่าจะแต่งเพลงอะไรมาเนี่ยให้นักร้องร้องโอ้โหทะลุร้อยล้านวิวตลอดนะครับหรือบางคนเนี่ยเป็นนักเต้น นะ สามารถประดิษฐ์คิดท่าเต้นสวยๆติดเทรนด์ตลอดนะฮะนี่ก็เรียกว่าพรสวรรค์บางคนมีความมีพรสวรรค์เกี่ยวกับเรื่องของดนตรีนะศิลปะการแสดงหรือแม้แต่กระทั่งของพรสวรรค์ในเรื่องของการวาดภาพก็ได้บางคนเนี่ยดีดกีตาร์นะฮะโอ้โหเข้าขั้นระดับโลกเลยหรือว่าเปียโนก็ได้นะฮะคือคนที่จะมีเส้นลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่เขาเรียกว่า อัจฉริยะนะหรือว่าคุณสามารถที่จะทำสองอย่างได้ดีไปพร้อมๆกันเลยเช่นบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะรับราชการเป็นครูนะเป็นอาชีพประจำแต่คุณเนี่ยมีพรสวรรค์ในด้านอื่นๆด้วยเช่นคุณเป็นนักแสดงนะแสดงเก่งนะหรือว่าเขียนบทละครก็ได้เขียนบทนวนิยายต่างๆละครของคุณเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จเป็นคนที่วิเคราะห์นะฮะแล้ววางแผนอนาคตได้ดีเขาเรียกว่าพูดง่ายๆคือเป็นคนที่เก่งรอบด้านนะฮะพวกนี้ก็จะเรียกว่าอัจฉริยะที่ผมพูดนั่นเองคราวนี้นะฮะเรามาดูเส้น อีกประเภทหนึ่งนะฮะซึ่งถ้าใครมีเนี่ยก็คือเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมนะเข้าขั้นอัจฉริยะก็ว่าได้ก็คือเส้น Ring of Solomon นะครับหรือว่าวงแหวนสมาธิก็ได้บางคนเรียกแบบนี้นะซึ่งมันจะเป็นเส้นลักษณะโค้งอยู่บนเนินพฤหัสบดีนั่นเองนะครับเส้นนี้นะถ้าจะให้ดีนะครับอ่าไม่ควรที่จะเป็นเส้นขาดขาดแตกแยกควรจะเป็นเส้นแบบวงแหวนอะสวยนะอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นเส้นเดียวก็ได้หรือจะเป็นหลายเส้นก็ได้อันนี้เราไม่ว่ากันขอให้มีอยู่บนบริเวณเนินพฤหัสบดีนะครับสำหรับเนินพฤหัสบดีเนี่ยก็จะเด่นในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศนะฮะหรือความทะเยอทะยานความมีจินตนาการนะฮะพูดง่ายๆคือนำจินตนาการเนี่ยมาสร้างแรงบันดาลใจเพื่อให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำนั่นเองส่วนใหญ่นะฮะคนที่มีเส้น Ring of Solomon นะอยู่บริเวณเนินพฤหัสบดีเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าการขายการทำธุรกิจส่วนตัวนะฮะการประกอบอาชีพสุสุจริตต่างๆที่ว่าทำแล้วได้เงินเนี่ยส่วนใหญ่จะร่ำรวยประสบความสำเร็จได้ด้วยมันสมองของคุณเองนะใครที่เส้นสมองนะครับที่มีลักษณะเป็นเส้นสั้นๆนะครับก็ คุณเนี่ยจะเป็นคนที่ ทำอะไรก็เรียกว่าจะมักจะสนใจในสิ่งที่คุณชอบอย่างเดียวคือคุณจะทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วตลอดอ่ะคุณจะไม่รับสิ่งใหม่ๆในสิ่งที่คุณไม่ชอบเลยนะฮะหรือว่าทำอะไรก็คือแบบสมาธิสั้นคุณจะชอบทำอะไรที่แบบชั่วครู่ชั่วคราวนะฮะมันจึงทำให้ประสบความสำเร็จยากนั่นเองนะฮะ ถ้าเราทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วเนี่ยเราสามารถที่จะเติมน้ำมาได้ตลอดเนี่ยตรงเนี้ยนะครับก็จะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตได้ง่ายขึ้นนะฮะเส้นสมองของใครนะฮะที่เป็นลักษณะเส้นเงยขึ้นนะแล้วไปจดอยู่ที่บริเวณเนินพุธเนี่ยนะครับตรงเนี้ยคุณจะเด่นในเรื่องของการค้าการขายการลงทุนต่างๆเพราะว่าคุณเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความตั้งอกตั้งใจ ในการที่ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จ คุณจะไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากพูดง่ายๆคือมีความทะเยอทะยานให้ถึงฝั่งให้ถึงจุดหมายที่คุณตั้งเป้าไว้ แต่ข้อเด่นของคุณเนี่ยคุณจะเป็นคนที่มีทักษะในเรื่องของการเจรจานะครับจะทำให้คู่ค้าขายของคุณเนี่ยมีความเชื่อมั่นในตัวคุณมาลงทุนร่วมกับคุณคือคุณเนี่ยเป็นคนที่พูดจาน่าเชื่อถือทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตได้เช่นเดียวกัน อีกเส้นหนึ่งนะฮะที่จะบ่งบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนฉลาดหลักแหลมนั่นก็คือให้สังเกตที่เส้นใจนะครับซึ่งเส้นใจของคุณเนี่ยวิ่งไปที่บริเวณเนินพฤหัสบดีแล้วมีเส้นที่จะเป็นแบบลักษณะเป็นเหมือนหัวลูกศรแบบนี้นะฮะดังรูปนี้ นะครับตรงเนี้ยบอกว่าคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนฉลาดขั้นเทพเลยนะครับทำอะไรเนี่ยทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณได้อย่างไม่ยากเย็นนะฮะด้วยมันสมองอันวิเศษของคุณนั่นเอง อีกเส้นหนึ่งนะครับที่ผมจะให้คุณสังเกตกันก็คือเส้นของวาสนานะครับที่มาจากเนินจันทร์นะครับตรงนี้เราเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าเส้นอาชีพก็ได้ นะฮะสำหรับเส้นวาสนาที่จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับหมายความว่าคุณนะครับจะเป็นคนที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะครับเป็นคนที่ชอบ คิดอะไรใหม่ๆนำหน้าของผู้อื่นเสมอเลยก้าวหนึ่งตลอดนะครับเป็นคนที่มีจินตนาการเพราะเนินจันทร์เนี่ยเป็นเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของการจินตนาการความคิดสร้างสรรค์นั่นเองอีกประการหนึ่งสำหรับคนที่มีเส้นวาสนาลักษณะแบบนี้มันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศนะครับคุณเนี่ยอาจจะไปประสบความสำเร็จ หน้าที่การงานในต่างประเทศก็ได้เพราะว่าคุณเนี่ยอาจจะมีการเจรจาต่อรองนะฮะกับชาวต่างชาติการลงทุนร่วมกันในต่างประเทศมีการติดต่อสื่อสารนะฮะกับต่างประเทศจนบางครั้งเนี่ยดวงบางคนนะอาจจะได้ สามีหรือภรรยาเนี่ยเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะครับแต่เส้นลักษณะแบบนี้นะถ้าเกิดเป็นเรื่องของเกี่ยวกับต่างประเทศนะนอกจากเรื่องของการเจรจาค้าขายแล้วคุณเนี่ยอาจจะได้คู่ครองนะเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชูคุณในอนาคตได้อีกด้วยนะฮะจะพูดว่า เกิดที่นี่แต่ได้ดีที่อื่นนั่นเองนะฮะเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆนะในสิ่งที่ผมนำเสนอในวันนี้สำหรับเส้นลายมือต่างๆนะครับที่บ่งบอกถึงว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมปัญญาดีเรียนเก่งหรือบางครั้งอาจจะเข้าขั้นสมองเพชรก็ว่าได้นะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย และฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะเพื่อที่จะทำคลิปดีๆแบบนี้มาฝากท่านผู้ชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขนะฮะยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงใกล้ปีใหม่แล้วด้วยขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆครับวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ